เอาครับมาเบิ่งบ้างต่อไปได้บ้านนี่
ลั่นหางเอียนเพิ่นว่าเพิ่น
ห่างเอียน
มื้อนี้เพิ่นพามายามลั่น
มายามได้มานี่
เออมายามลั่นหางเอียนโดยจังได
มานี่เด้อ
เฮ้ยคือมีเสียงดิ่นวะ
เอาครับมีโตครับมี
เอาเอาเราไว้บานนี่เอาเป็นจังไดบานนี่
โตอยู่ครับมีโตอยู่
เอาเอามาเบิ่งกันครับคุณผู้ชมครับ
เอานี่ครับเดี๋ยวเปิดโซ่ได้บาน
อ่ามาเบิ่งกันจ๋าๆเลยบานนี่เอียน
ได้ล่ะ โตครับมี
โอ้นี่นี่นี่เอาจับขึ้นโซ่เนี่ยจับหัวมันโซ่เนี่ย
อ้าว
ได้แหละครับคุณผู้ชมในที่สุดกับประสบความสำเร็จแล้ว เอาเด้อ
ทุกอย่าง
ในที่สุดครับคุณผู้ชมนี่อ่ามาเบิ่งไกลๆเดี๋ยว
ครับนี่ครับ อ้าวมีตัวแล้วนะครับบาน
เอาละครับได้แล้วครับนี่นี่คือปลาไหลนะครับคุณผู้ชมครับโอ้ยเอียนเอียนนี่แหละเพิ่นพามายามบางลั่นเอาได้แล้วครับหนึ่งได้แล้วครับหนึ่งได้แล้วได้แล้ว
เอียนครับนี่ครับ ใส่ยามนะใส่ยาม มาแล้วมาแล้วบาน
อ้าวมาแล้วมาแล้วเอาละบาทนี่ อ้าวได้แล้วครับคุณผู้ชมครับอ่า
ย่างแล้ว เอาไป
เอา เอาใส่เหยื่อบ่ครับใส่เหยื่อคือเก่าบ่เนี่ย
ใส่เงี้ยคือเขาครับ
อ่าใส่เหยื่อไปคือเก่าเนี่ยล่ะเพิ่นใส่เหยื่อ
บอเที่ยว
อ่าพุ่นละเขามีเขามีแผนกจับเอียนแผนก
แผนกจับแผนกใส่ถุง
แผนกถือเออแผนกถือเอียนครับพุ่นละทั้งเพิ่นละครับ แผนกถือเอียนนะ เอาเอาละนี่คือทีมงานหาเอียนครับมื้อนี้
ทีมงานหาเอียนครับ
อ่าทีมงานทั้งบ้านโดนหน่อยเพิ่นละมื้อนี้ฮะ โอ้เดี๋ยวยางไปเบิ่งเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิเอาบังลั่นมาห่างอ่ะใส่บังลั่นเป็นจังได
ไปครับไปไป
เออ ไหนล่ะนี่บ่ นี่บ่คือเอิ้นบังลั่นบ่โอ
นี่ครับบางนั่นครับนี่วิธีการใส่กับเฮ็ดใส่หยาเนี่ยนะครับ
้ โอ้อ่าลองใส่เบิ่งเด้อเพิ่น เออ
แต่ตอนนี้คือเริ่มสีเบาๆนะครับ
อ่า อ๋อบ่ถือบ่ถือมายามลั่นเนาะ
บ่ถือครับบ่ถือครับ ตัวนี้บ่ถือ
ตัวนี้บ่ถือเพิ่นว่า อันนี้คือการยามการยามลั่นแม่นบ่เนี่ย
ครับผม
อ๋อมายามแล้วพาไปเบิ่งพาไปเบิ่งอีกไปยามอีก
เอาว่างนี้นะครับขอขอว่าง
อ่ะไปทั้งคุณละ อ่ามาเบิ่งวิธีการยามลั่นเนาะครับเนาะทางอีสานเพิ่นลั่นนี่ก็คือเป็นกระบอกไม้ไผ่ที่เอาใส่เอียนครับอ่ะ มาเบิ่งครับ
บ้างนี่นะครับ น่าถืออยู่
เป็นยังไงบ้างนี่ หนักบ่
บ่ถือครับญาติสั้นโลกสางอยู่ในเนี่ย
<laughs> อ่ะบ่ถือครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปเบิ่งหม่องอื่นเนาะครับเนาะ อันนี้คือบังที่สองแล้วบ่เนี่ย
สองบังนะครับยังมันทานอยู่ครับ
เอาบ่ อันอัน อันนี้บ่ใส่ไว้ก่อนบ่บ่ใส่เหยื่อไว้ก่อนบ่
บ่ครับเดี๋ยวง่ายมองเขาบ่ถือต้องง่ายครับ
อ่าง่ายหม่องง่ายหม่องคันบ่ถือง่ายหม่องเพิ่นว่าเอาไปเบิ่งหม่อง
เอานะครับเด้อเดี๋ยวสิมาย้ำอีกนะครับตอนนี้ว่าสิมีโตบ่นะครับ ตามมาครับตามมา
อืม มาไปเบิ่งกันเนาะ ว่าสิได้บ่ยามลั่นบ่ครับนี่มายามลั่นบ่
บังที่สองนะครับตอนนี้ ที่ยามไปสองบังกับว่าถือพ่อโต
อ่ามาเบิ่งกันไหม
มาสู่ไหมครับ
อ่ามาเบิ่งกันไหม
เบิ่งบังนี้นะครับปาน
อ่ามาเบิ่งกันครับตัวนี้
เด้อถือเด้อมันคือเบาแต่
<laughs>
โอ้ย
เป็นจังได
ใส่เงี้ยไว้ใส่เงี้ยไว้
ถือบ่ อ่าวิธีการใส่เหยื่อมาเบิ่ง มาเบิ่งวิธีการใส่เหยื่อบังเด้อเพิ่นเพิ่นใส่เอียนเขาเอิ้นว่าการใส่บังเนาะครับคุณผู้ชม
ใส่บังครับใส่บัง
เป็นวิถีการทำมาหากินของชาวศรีสะเกษเพิ่น อ่าเหยื่ออีหยังก็ครับนั่นเหยื่อหยังนั่น
ใส่เดือนครับใส่เดือนครับครับ
ใส่เดือนนะทีกระเดือนเนาะใส่เดือนเอาใส่ลงไปเลย
ครับ
ปุ๊บอ๋อใส่แนวนี้
ครับผม
บานนี้เฮ็ดจังไดต่อ อ๋อเคาะจังซั่นก่อนบ่ เคาะเฮ็ดหยังก็วังหันนี่
ข้อให้เนื้อมันอันนี้ครับ
อ๋อให้เหยื่อมันลงปากอ๋ออ่ะใส่ไปแนวนี้ใส่บัง
นี่ตกเช็คปากขำนะครับวันขาดออก
อืมนี่คือวิธีการใส่บังครับ ใส่บังหาปลาไหลหรือว่าหาเอียน นี่แหละอยู่ในสางในบ่อนี่แหละนี่สางแบบบ้านเฮานี่แหละอยู่ทงหน้าบ้านเมียงมาเนี่ย คนละเอาบังต่อไปไปเบิ่งกัน
ต่อไปนะครับ
อ่าไปเบิ่งบังต่อไปกันครับ
เอาครับมาสังเกตบังที่สี่นะครับป่านนี้ ยามมาสามบังมันถือนะครับบังสี่เป็นไงครับนาสิมานอยู่ดอก สีนังนะครับนาสีมิโตนะครับ
เป็นยังไง
เออ
ฮะ
เงียบจิ๊บบานนี่
เฮ้ คือว่าสีหนักหนัก
โอ้ย ถือต้มนะครับ
<laughs> มันแมนบ่ล่ะเอ้า
เขาตัว
เอาขันมันบ่ติดเพิ่นก็สิเอาเหยื่อใส่คือเก่าครับคุณผู้ชมครับ
ใส่เงียครับใส่เงีย
ใส่เหยื่อห่างไว้คือเก่าครับคุณผู้ชมอ่ะ อ้าวนี่วิธีการห่างเขาเอิ้นว่าวิธีการดักปลาไหลนะครับ เป็นวิถีของชาวศรีสะเกษเพิ่นนี่แหละครับเพิ่นก็สิดักไว้แนวนี้แหละครับคุณผู้ชม
นะครับวิธีใส่กับเอามือจกๆจังน้อยแน่
นี่ละนี่ละนี่ละแบบนี้ละ ห่างปลาไหลห่างเอียนนี่แหละครับอยู่ในหนองน้ำแบบนี้ ชาวบ้านมันก็สิมาหา เอาบังเขาเอิ้นว่าบังนะครับใส่ใส่แบบนี้ครับนี่นะครับ นี่วิธีการเป็นวิถีชีวิตการทำมาหากินของชาวอีสานที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ใส่ใส่แบบนี้ครับ นี่ละเดี๋ยวไปเบิ่งบังต่อไปเนาะ
ครับรวมหน้าไม่บาน รวมข้องข้องหนึ่งสอง สามฟัง เอาครับมาเบิ่งบังต่อไปได้บานนี่
ลั่นหางเอียนเพิ่นว่าเพิ่น
ห่างเอียน
มื้อนี้เพิ่นพามายามลั่น
ไม่ยามได้มานี่
เออมายามลั่นหางเอียนเลยจังได
มานี่เด้อ
เฮ้ยคือมีเสียงดิ่นปะ
เอาครับมีโตครับมีโต
เอาเอาเราไว้บานนี่เอาเป็นจังไดบานนี่
โตอยู่ครับมีโตอยู่
เอาเอามาเบิ่งกันครับคุณผู้ชมครับ
เอานี่ครับเดี๋ยวเปิดโซ่ได้ได้บานนี่
อ่ามาเบิ่งกันจ๋าๆเลยบานนี่เอียน
ใช่ล่ะ มีโตครับมีโตอ้้าว
โอ นี่นี่นี่เอาจับขึ้นโซ่เนี่ยจับหัวมันโซ่เนี่ย ได้แหละครับคุณผู้ชมในที่สุดกับประสบความสำเร็จ
เนี่ย
เอาเด้อ
ใส่ทุกอย่าง
ในที่สุดครับคุณผู้ชมนี่อ่ามาเบิ่งไกลๆเดี๋ยว
นี่ครับนี่ครับ อ้าวมีตัวแล้วนะครับบานนี้
เอาละครับได้แล้วครับนี่นี่คือปลาไหลนะครับคุณผู้ชมครับโอ้ยเอียนเอียนนี่แหละเพิ่นพามายามบังลั่นเอาได้แล้วครับหนึ่งได้แล้วครับหนึ่งได้แล้วได้แล้ว
เอียนครับเอียนครับนี่ใส่ยามแล้วครับใส่ยามแล้ว มาแล้วมาแล้วมา
อ่ามาแล้วมาแล้วเอาละบาทนี่ อ้าวได้แล้วครับคุณผู้ชมครับอ่า
ย่างแล้ว เอาไป
เอา เอาใส่เหยื่อบ่ครับใส่เหยื่อคือเก่าบ่เนี่ย
ใส่เงี้ยที่เขาครับ
อ่าใส่เหยื่อไปคือเก่าเนี่ยล่ะเพิ่นใส่เหยื่อ
บอซื้อเอา
อ่าคุณละเขามีเขามีแผนกจับเอียนแผนก
แผนกจับแผนกใส่ถุง
แผนกถือเออแผนกถือเอียนครับคุณละทั้งเพิ่นละครับ แผนกถือเอียนนะ เอาเอาละนี่คือทีมงานหาเอียนครับมื้อนี้
ทีมงานไทยเอียนครับ
อ่าทีมงานทั้งบ้านโดนหน่อยเพิ่นละมื้อนี้ฮะ
เอาละครับปานนี้ เดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งนะครับ สู่มาโดนเรา
อืม
ก็เลยเด็ดตัวหนึ่งมาหันนี่ บางนี้ น้ำโศกบ่ เอาครับน้ำโศกเลยครับบานนี้
เอาละเอาขึ้นมาทั้งเทิงขึ้นมาทั้งเทิงอ่ะ
น้ำโศกเลยครับถืออยู่ด้วยครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับมาเบิ่งกันเลยครับ
ใส่ถุงใส่ถุงเปิดถุงครับเปิดถุง
อ่า อ่ะ อืม
เปิดถุงเปิด
นี่นี่เอาลงนี่เรื่องมันสีเลียนพี่บ่
เดี๋ยวเขา
<laughs> เอามาเบิ่งนี่วิธีการหาเอียนเพิ่นครับ
เอาละครับเอา
โอ้ได้แล้วครับนี่คุณครับคุณผู้ชมเฮ้ย
เอา สองตัวหมูตัวน่ะ
เข้าสองเข้า
เฮ้ย
เอา
สอง
ขึ้นหลายๆแต่ตีออกตีถุงออกโอ้
สองนะครับหันนี่ เอียนแปดเอียนแปด
เอา
แปด
เอียนแฝดเข้าสองตัวเลยครับคุณผู้ชมครับโอ้โหสุดยอด
เข้าสอง
ได้สองครับได้สองใส่เอียนรอบ
อ่าสุดยอดสุดยอดครับได้สองเลยครับคุณผู้ชมครับ อือหือได้สองได้สอง ได้สองครับคุณผู้ชมครับ
หันไปหันละ
โอเค
ครับ มีโตครับมีโต
อ๋อเอาขึ้นมาพี่เอาขึ้นมาพี่
มีโตนะครับบานนี้
เอาละเว้ยเอามีรุ่นแล้วมีรุ่นแล้ว
เริ่มน้ำโซกแล้วนะครับมีโตนะครับตอนนี้
นี่นี่เอาลงนี่โซ่นี่แน่มองนี่นี่เอาบ่ต้องใส่ถุงไอ้มันเห็นตัวใหญ่นี่ละมองนี่ละมองไงเอามาเบิ่งเนี่ยมันตัวใหญ่ซ้ำใด
ข้อท่าน เอาละครับ อู้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
มาเบิ่งกัน มาเบิ่งด้วยครับปลาไหลนะครับคุณผู้ชมครับ โอ
โอ้ยใหญ่เด้
้ยบักใหญ่เลย
เดี๋ยวมันจิพลาดครับเดี๋ยวขอใส่ถุงก่อน
<laughs> เพิ่นว่า
ผมยานไม่เลี้ยลงน้ำนะครับ
เพิ่นว่าเพิ่นว่ามันหยาดมันแรงแล้วนะเพิ่นว่าโอ้
อ่านเขาไปแล้วครับซ้ำแขนนี่
ไหนล่ะตัวไหนล่ะ ไหนล่ะ โอ้เอาโซ่แน่โซ่แน่ยกขึ้นโซ่แน่
นี่ครับนี่ครับ
โอ้ สุดยอดเลยสุดยอดเลย
ถือว่าใหญ่นะครับเขตพื้นที่นี่
เออ <laughs> อ่าสุดยอดสุดยอดได้แล้วได้แล้วได้แล้วได้หลายโทแล้วครับ ฮะ
เอาครับปานนี้ สิเปิดยามมาได้ปานนี้ เนี่ย ย่านโจรโจร หลาย หนังอึ้งตึงบาน เอ้า เอา มีลูกเอียนตัวหนึ่งครับ ลูกเอียนลูกเอียน
นะ ลูกเอียนบ่ลูกเอียนเอาลงมังหันเลยบ่ต้องย่านกันลูกเอียน มันบ่หนีดอกพี่บางพี่ไม่เป็นแปลนพี่ไหม
นี่แม่
มาเบิ่งดูเออมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งลูกเอียนเบิ่ง
ไม่ ลูกเอียนนะครับลูกเอียน
เป็นจังได อุ้ย
ตายคอรอบานโอ้
อุ้ย โอ้มันคือตายว่ะอ๋อโอเคครับได้ตัวหนึ่งแต่ว่าตาย
ย สงสัยดักนอกน้ำ
เออเนาะ
ตายครับตายครับ
โอ้แสดงว่าบ่มายามมันง่ายเด้นี่
เอาละครับยามอีกบังไม่ได้บานนี่ บังมาคือเขา ยืมไปกินเนี่ยละครับ บัง ผ่านมาบุ อ้าวมีโตครับมีโต้
โอ เอาละเว้ย
นาสิใหญ่นะครับบนหนึ่งกับสองครับ
พี่ เอามาเอามาแกล้งๆพี่มองนี้มองนี้มองนี้
ดังบกครับดังบก
โอ้ขันดังบกนี่แม่นเลยบ่
ครับผม
อาการดังบกนี่ก็คือติด
ถงมาถงมา
ฮะ
เอาถงมาใส่ครับถงมาใส่
เอาลงนี่แกล้งๆนี่ก่อนนี่โซ่ก่อน
โอ้ได้เดี๋ยว ทำข้อบ่ท่าน
ฮะ บ่บ่โซ่เลยบ่โซ่โซ่ค่อยๆอ่าค่อยๆค่อยๆปล่อยออกมึง
นี่นี่ตัวงามครับตัวงาม ปล่อยออกมา
ได้แล้วได้แล้วเอานะ
ได้แล้วครับดังบก
ได้แล้ว
สองครับสองครับตาย้
ใหญ่บ่โอ บอกใหญ่เลยว่ะ
สามครับ
เฮ้ย
สามครับ
ใส่กำข้อตัวใหญ่มาเบิ่งมาดูกำเอากำข้อมันขึ้นมาเบิ่งเบิ่ง ค่อยๆกำข้อโจกขึ้นมาเบิ่งตัวใหญ่เอาตัวใหญ่สุด
ตาย
ฮะ
ตัวใหญ่ตาย
บ่ใส่มาเบิ่งดู มันเป็นอย่างขึ้นตาย
ตายคอหลอ
อ๋อมาเบิ่งครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเดี๋ยวโซ่กันเด้อเดี๋ยว นี่แหละครับคุณผู้ชมครับการห่างบังหาเอียนนะครับวิถี ชีวิตการทำมาหากินของชาวอีสานเฮาเพิ่นห่างได้แหละเพิ่นว่าเนี่ยฮะทีมงานทั้งบ้านดวนหน่อยเพิ่นพูดละครับเนี่ย
ครับตายครับได้สามครับบังนี่ เกือบแตกบังลั่นเกือบแตก
เอา
เดี๋ยวให้พันใหญ่เพิ่นยามนะครับบ้านนี้
เอออ่ะ
พันใหญ่จับพันใหญ่จับ
ให้พานให้พานยงเพิ่นลงไปยามมึง
ครับผม
เออ
พันหน่อยบ่ค่อยพันมาไหนพันใหญ่ขอ
เออ อ่ะ
แก้โตเองว่าพันใหญ่ขอสู่
เออ เป็นยังไงให้พานยามเองเลย สองบังเลยบ่
พันใหญ่ว่าเป็นยังไงนะครับ
อันนี้ เออเสียงดังออกแรกออกแรกอยู่
เอาพันใหญ่ยามหมานนะครับ
อ่ะมาเบิ่งกันครับคุณผู้ชมครับนั่นล่ะเทลงหลุมนั่นเลยเบิ่งเบิ่งโตนเบิ่งหลุมนั่นแหม
มัน
นี่นี่หลุมนั่นแหมหลุมบางหันนั่นแหมเออ
ออก ไว้หูหนูได้นี่
<laughs> เอาลองเบิ่ง
โอ้ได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 ้อยู่ได้อยู่
เอาลองเบิ่งลองเบิ่งมันตัวใหญ่ส่ำใดเอียนนั่น โอ
ตายค้อลอยอีกบาทเว้
ย ตัวใหญ่อยู่ไหนนั่นบ่น้อยเด้เนาะใหญ่เติบโอ้ยได้ดีครับคุณผู้ชมอ่าได้แล้วได้แล้วสุดยอดสุดยอดโอ
ย เอ้ย พานให้ญ่ยามนะครับ
เออยามหมานยามหมาน
ตายมาสามมือแล้ว
อ่ะ ตัวไหนอีกวันตัวไหนอีก จากชั่วโมงนี่จะบ่ได้มายามมัน
มาไหนมายามนี่ สองมือครับ
ฮะ โอ
สองมือค้รับยี่สิบสี่ชั่วโมง
ย สมพมันตายไว้เนาะปล่อยไปสองมือเลยบ่
ครับผม ตัวตายต้องไปสตาร์ไปนะครับ
อืม อ่ะ ใส่บังไหนอีก บังไหนอีก มองนี่บอกใกล้ๆกันนี่บอกเอ้า
เอาละครับพันไงยามคือเรานะครับให้พันไงบ้าน
เบิ่งไม่เลย นี่ละทงหน้าบันเมียง
ผ่านหน่อยย้ำหลายบังแล้วผ่านงี้ขอ แก่มือเนี่ยว่าสัน
โอ้ปลาเป็นแต่หลายว่ะ แถวนี้ เฮ้ย คือมีหยังดิ่นมั้งหันนั่น มีปะ ฮันเด้เสียงหยังนั่น
ยังงาม
นี่ครับมองเพิ่นมายามอันนี้มันสิเป็นหลอดต้นโพเอาไปเบิ่งกันครับเอ้า ต้นโพเป็นจังไดนี่ครับคุณผู้ชมครับ ยางไปใส่แล้วนั่นคือว่ายางหลอดต้นโพน้ำเพิ่น
ผ่านหน่อยบ่ค่อยสูนะครับ
เฮ้
แยนลาดไหล
บ่แม่นบ่ล่ะ มีแตนบ่ มีบ่ บ่ โอ้แถวๆนี่เป็นบรรยากาศที่อุ้ยแตนหลายอีหลีตัวนี่ โอ้ยเพียบเลยคุณผู้ชมเอ้ย เดี๋ยวผม
ผ่านหน่อยบ่เพียง
ปาที่โทษแตนคือหลายแถวว่า สุดยอดเลยไปไปอย่าไปเฮ็ดมันไหนมันสิบินไหน เออนั่นล่ะโอ้ยแตนมึงทีละโอ้ยพี่ คุณผู้ชมครับมีแต่ลังแตนครับ ลังแตนหรือลังตอ ใส่เราบอกแขกว่าอยู่หันอยู่ไสก็มองตัวว่าหั่งมันอยู่ไส โอ้คุณผู้ชมครับ นี่แหละครับมองมหาเอียนมันก็สิเป็นแบบนั้นสิละ อ่ะ คุณผู้ชมครับ อยู่หนองหยังบุนี่เขาเอิ้นว่าหนองหยังก็มองนี่นี่ หนองบัวบันเมียงเนาะ บ้านเมียงตำบลไผ่อำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษ โอ้บรรยากาศดีมากครับคุณผู้ชมครับคุณละครับ โอ้คุณละทั้งคุณละคุณไปละคุณทั้งคุณ อ้าว มาเบิ่งเพิ่นเอิ้นว่าแตน เพิ่นเอิ้นว่าแตนลั่นครับคุณผู้ชมครับผมเดี๋ยวผมสิซูมมาให้เบิ่งเนาะ รังแตนนะครับซึ่งรังใหญ่มากนะครับ นี่ครับรังใหญ่มากนะครับรังแตน เพิ่นเอิ้นว่ารังแตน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 ลั่นแตนลั่ง เออแตนล่ามนะครับเพิ่นว่า รังบักใหญ่เลยครับคุณผู้ชมครับพุ่นละ ถ้าไปโดนมันนี่มันก็สิบินไล่เลยนะครับคุณผู้ชมนี่ แตนลามครับ โอ้ใหญ่มากแล้วก็น่ากลัวนะครับ นี่ครับมันอยู่บริเวณแบบนี้ครับ นี่ครับ
เอานะครับเป็นการมาเช็คผลงานนะครับที่ใส่ได้นะครับบัง หาหกบังเองนะครับ
ว่าสิได้ยักตัว
ตัวสีเล็กตัวนะครับ
โอ้โห
นะครับมาเบิ่งนะครับนี่
ตัวนี้ตัวใหญ่เลยตัวนี้
ตัวงามเลยครับตัวงามเลยตัวนี้ ตัวที่หนึ่งนะครับ ว่าสิเพชรไอ้ หลามเอียน นะครับตัวที่หนึ่งครับ
อืมหลามเอียนนี่เป็นยังไงหลามเอียน
นี่ครับตัวที่สองครับ หลามเอียนเขาก็ใส่บังไม้ไผ่ครับ
เดี๋ยวจะใส่สูตร
ว่า หลามเอียน บ่
ตัวที่สองครับ
แซ่บบ่
นี่ครับตัวที่สามครับ
อ๋อโอเค นับเบิ่งได้จักโต
ตัวที่สี่ครับ ถือว บ่ค่อยมันเลยนะครับ ตัวสี่ เอานะครับตัวที่ห้าบานนี่ตัวห้าครับตัวห้า ตัวหก ตัวนี้คือเป็นการเก็บศพนะฮะมันตายแล้วครับ
โอ้มันตายแล้วเอาไปจังไดกินตัวตายเนี่ย
ตัวเจ็ดครับ ตัวตายนาสีย่างครับ
อ๋อย่างย่างย่าง
ตัวย่างสตาร์ทใส่ตู้เย็นไว้
อ๋อ
นี่ครับตัวแปดตัวแปดตายคือเราครับ
เก้าก็โมง
ตัวเก้าก็ตายคือเราอีกครับ
สรุปได้สรุปแล้วได้เก้าตัว
ครับผมสรุปแล้วได้เก้าตัวนะครับ
อ่า นั่นแหละคือผลงานของทีมงานทั้งบันดวนหน่อยเพิ่น
ครับผมทีมงานบันดวนหน่อย ใส่บังลั่นนะครับ
อ่านี่ผู้หนึงนี่ทีมงานเพิ่นนี่ผู้หนึงนี่ นี่แหละผู้หนึงนี่ทีมงานเพิ่นนี่ทั้งพี่นี่ผู้หนึงอีก
ผมก็
นายพรานใหญ่
นี่พานใหญ่นะครับ
เออทั้งนี้นายพันใหญ่
พานน้อยเป็นผู้
นายพันใหญ่
อันนี้นะครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ
นายพรานใหญ่เลย
สวัสดีครับทุกคนทุกคนฝากติดตามซีหยังเลยนะครับเด้อ
อ่านี่นายพันใหญ่
คลิปช่องไอ้ช่องยังเกาะ
Sisaket Channel
Sisaket Channel นะครับฝากติดตามเนี่ยเดี๋ยวจะมีผลงาน
กดไลค์กดแชร์เขากด
ให้เบิ่งอีกหลายอย่างอยู่นะครับ
โอเค
ซอยจงซอยจูเดี๋ยว อาจารย์ใหญ่สิจัดมาให้อยู่ครับ
แต่ว่า
เออ
ปีใหม่
อย่าลืมนายพรานใหญ่เขา
เออ
นายพรานใหญ่เขานี่สุดยอด
<laughs> โอเคสวัสดีครับ
เอาครับสวัสดีครับ